เฮ้ยมึงเป็นยังสบายดีพี่น้องบ่สู้กร์สุดๆเนาะเพรว่ามืัอนี้เฮาบ่ได้ไปใช้น้ำพี่น้องมากินตำสมอยู่ล้างบ้านพี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่าหมู่เฮามีแฟนใหม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเออเพราะว่าเฮากับเล้ากับใส่ไข่ไข่เนาะซื้อตำสมมาให้เพิ่นกินเพิ่นเซาไข่เลยเด้สบายดีพี่น้องใส่ไข่เพิ่น2คนเลยเนาะตอนนี้มันคือจักเหลื่อมบ่ มาเดิอพี่น้องกินตำกุ้งสดน้ำยาเฉลีกับบะคำซีบันบันหน้านสวยดีพี่น้องพอแต่เจ้านมาคอยกระซบตาแล้วก็ยิม้มหวานใสใสตาแบบนี้คือสีจังได้กระได้เฮ้ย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 เฮ่ยเฮ้ยเ้อเฮ้ยเห้หย,หย,หยหนเฮ่น้้นอเี้ยเฮเฮยเ้ยเฮ้ย้เนเ้เยเยยเยเด้ย้้เ้เ อ่ะมาพี่น้องเ้ยมันมีความแบบเฟิ้นอ๋อพอจะมีความหักมากนี่ต่างเนาะดูซื้อว่าอาบน้ำกับมือได้ดิไดรสิว่อาบน้ำเลยเนองมือเนี่ยเขาเป็นอาบนอะไข่ไม่ใช่อ้าไข่ไข่ใจเหรเนาะไข่ใจโอ้ดีกันแล้วทุกคนดีกันแล้วคุณยิ้มเปิ้ลอีเปิ้ลายคนเนาะ FC มาคอมเมนต์ในสองบาร์คอมไบ่เรา คำเพชรกับคำซีทำไมไม่ลงคลิปเลยอีกพิจารกันหน่อยนึงเนาะเดียนเต้นตนี้ดีกันแล้วเรียนแล้วเดี๋ยวนิ่มและเดี๋ยนเศร้าและไข่ทำไมกับไข่กันแล้วเนิ่มเปิ้ลเปเกี่ยวไข่ใจเปลี่ยนนะไข่วัดใจแน่วัดแน่มันก็ปนกันใปนกันกับไอ้คำซีแต่จริงมันโบแมนน้องมันขืนกับปุ่มต่างทางนะข่อยนะนิ่มดูเป็นยังงี้ติดกันเลย ของเขาเยิ้ำกัน่ะไวัดเนาะต่ว่าข่อยทบุเป็นยังไมันคก็คามๆเนาะเอุยูไก่จะบุยไก่มั้ยฮ่ไกจัเนีจะบมากวัดไม่รบเก่ยวอยู่ับบุยูไมึงเม่ครมึงจุกใ้ชลีชลีขมือเหอคุณ่ติดจ้ะไม่เคยจุกลงรีไขมือลงเอรีสะัดกันจุกพี่้อง เละบยากาศบจกันชุ่โตนะจุ่จุบันเรพี่ดาวจุ่จุบเป็ยงเาพดกระมียบาวาเลยเป็นเลยเซิมก็สเป็นยังเลยกมีอะไรตอนไิดจินปวดกระมีเป็นยังเนาะบ่าวดาคุโตนี่จะไปเหด้ออเนียนี่กม่หัวเลยผมงับก็าบจักผมมีดอกลอกค ไปเล็ดโรเล่ได้ลูกคอเหมือนจริคือมึงงักใจจริงีรแต่จะมาแต่งไปเลยวะมี่เหรอผึ่นบ้านเมืองเราบมันมีเห็ดมีของนะพี่น้องเนาะไปเห็ดก่อนบ้านเมืองได้ก็มีก็ได้เห็ดของกว่เพี้ยนี่เออก็มีแต่ว่าอนแรกกูก็ยังว่ามันมีเห็ดของกว่เพี้ยนี่ขอ100%เห็ดไปจุ้จังโต้ตอนนอนดมกันกูมึงบ่ตอนเอาแต่งไปเลยว่าตอนเอากันนอนทุกคนไครเหรอเหรอ Bởi cung mơ nóng sang đường tên hưng của anh em và bù lù mì miệng ở luôn, dưới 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 ีนุกี้เหรอพี่น้องกมาลีนารกันกนากคือชิมามาเลยวู่บ้านเถอปุกีบริไทยแล้วเนาะพี่น้องไค่ะให้ไข่ครับกูแล้วเนาะเพื่อนเช่าไข่บอลเช่าไข่่อนน้ำมันติดน้ำจากคือตอนนี้อาการจะดีขึ้นนะ เจ้ามันคอยบอกระบางไรเด้อพิชิ้นเด้หือินหาอะไรซินหาย่เห็นลูกเขาอ่ะลูกลลมีเาไปให้หัื้ผู้ชาสุดชิดลลยังงีมามันมีความาเช็ลลลคือบออยบออยมันงับหรือไ่ับบกออย เราังห่าเอ๊ะเดีจะพูดกับว่าก้อยอย่างนั้นไม่ให้เกียดอลิตตาเลยเลยไหมครับมันเลี้ยงสันตัวของเขาเจาะกันอียแล้วเฮ้ยมัวเนาะบ่เป็นหมูกกันเจาะกันเป็นหมูกกันนี่เขาหอมแก้มกันยั่บ่ผู้ชายผู้ชายบ่ เป็นมูเกันเด้เฮ่อ้เเอเนี่กลุ่กเิ่้ยนตาล่เ็นอเเกบบอกไผงไม่เห็นเก็บในเด้อจบแล้วอะไรประกาศแล้วมันจะเป็น

เราเลอกเก็บตามบานนั่ทุกคนแม่อะไรเลอกเก็บให้เร่อยากไปเนาะให้เรอยากไปเพิ่นบล็อตที่เพิ่นบูนั่นนั่นเพิ่นยังเขินว่าภูเขาท่เหี่ยงมาทุกคนเหี่ยแล้วเนาะตอนนั้นเราลอกเก็บดตอนนั้นเราลอกเก็บเบิดผู้ใดบ่ได้เฮี่ยงเราเลอกเก็บเอาไปเป็นทหารแต่ว่าเดี๋ยวนี้เห็นเช่าแล้วจ้างอีกเออเนี่ยเขาได้ทำได้ทำหนึ่งเนาะคือกำชีบมา ไปหักแพงก่อนเด้อไปแล้วไปหักน้ำเป็ดก่อนหักเดียร์เจดีอะทำไงอะไปนายวะพวกหักหลู่เข่าโอ้ยหักยัางน้ำเป็ดไปเหี่ยนหักไปไหนเนาะทำอะไนอยู่บอ๊ะจีไปหักน้เป็ดแูละไปหอยชุกเลยบอเกี่มาพี่มาพี่ยี่แล้วหรือเปล่าเกี่ยงขู่มือไปชีเกี่ยนคู่มือบ่ยังเกี่ยงขู่มือบอ๊ อยากที่อยากซ้อเาะแบบไปทำน้ำเพชรน้องไปเฮียนนั่นเฮียนทางพิเศษภาษาอังกฤษพี่น้องทางพิเศษภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษจ่างเฮียนเนาะทางเฮียนพิเศษแต่ว่าทำไมเนี่ยคือสีบดิเฮียนเพราะว่ากะกา่ยากใช่ไหบอกระโบกล้ายังเฮียนภาษาอังกฤษนะเฮียนไงเนี่ยให้กระเสดส่งแบบว่าเมื่อยนะเห็นเกาเฮียนการเฮียนเลย เห็นต <es> ัว <without> นังซ <they> ื้อเลยแบบว่ามันเบื่อไปหรอเหี้ยนเขาเรียนจนดาวจนเกยคคอยเมื่อย่บอกเหียนสบอให้พังเหียนปีหนึ่งหอดปีสามขับใบตังเต้ตังตะกี้เนาะใบได้หงเฮียนเอาคุมมันยังบุบใบใบแท้หเด้ยนกกับทุ่หา ไปต<อ>ลอดคือบไปห้องเยน็นเจ้าบบไป,ไปตอนฝังง่ะขากาดทขากาดเราขากาดเราเนี่ยเราก็คือยายสิรีนี่แหละแต่ยายสลีดไม่เคยขาดได้เราแลา้วระบบเราอยากไปห้องเยนกะสบายเนาะห้องเยนละเพราะว่ามันเป็นห้องเยนแบบเอกชนรวมรัฐประมันอ,อ่ะห้องเย็นทำไมรัดเอกชนรวมรัดนานมากเขาจำเป็นประจะ เขาาอยกกินคือหงียนยายชลีขาดโบได้เขาตัดแค่แน่ยายชลีโบ่อยากถืกตัดแค่แน่เด,ด,ด็ดขาดตัดบบเบิร์ดดอกเบิร์ดปีกเบิร์ดเขาอะไรจะออกผิดพลาดเพิื่องคันอะไรออกอซีก็ดีกันแล้วเนาะกำลังเผ็ดเพ็ดไหมเหียนดีใจน้ำพึ้นเนาะเหี้ยนภาษาอังกฤษพี่น้องนม่คือซึ่งดีใจอาไรเหย กินข้าวแซบกินข <Nas. S 2> oui, ้าวแซบนอนรับแล้วครับซีน่ะีบางทิล้างกินข้าวบ่แซบนบองรับไม่งังมันเนี่ยใครไั่นบอกไม่ว่ามันน้ำมาจะไปอ่ะมันยู่อ่องเนี่ยแสีบ่ะจะเคยกินมอ้มมา ก็ดีกันแล้วกับน้องน้ำเผ็ดเนาะน้องน้ำเผ็ดมาห่อมือเดียวก็หายดีแหละหายไข่แหละคือตะกี้เนาะดีไห้กามีเบิร์นั่นแหละแบบว่าพิชถือกันไรเนาะยามพิชกับพิชผู้ใหญ่สิริคือกันกับพิชกันกับไมค์ก็ไม่ตะกี้บพิชกันแห้งได้จะก็หายอภัยกันเนาะพิชกันแห้งไม่เหรอครัวเขาเนาะ Thì khô mà ừ. bên đây sau đấy. Ủa, nó mềm á Ừm Tại giờ này là bố sưu huyết cân phân đại diện Xâu rồi á Ủa bà, dạy sưu huyết cân xâu xa rồi á Tại kia bà xa rồi á Bố bảo cái nhạc hài Nó mềm không mềm á Thứ xa cân cả bởi vì nó Đã hư bào ra, bởi vì dạy sưu huyết cân hư bào Phải bảo nhìn có à? xưa Tại giờ này có xưa á Cái đó hữu hữu không gì? บอมาเหนเ็นากินน้ำผวกกันเบาซุกนะควก็ทีมงานของเบาซุกเห็นไหมไม่เยนเ่สามคนเบาซุปสามคนเป็นเห็นน้อยเด็ไอ้ชุกเดียนป็นน้อยบุรีเดียนีน่แหลเขามาเสวห,หอหออยู่ทําเาไปไปดินน้ำผักบนว้านนี้เนาะจะมัวยังบอห้องเลย Ừ, Hong quân cuộn Chắc chắn <laughs> là chưa biết chắc chắn là thì biết sai rồi chưa biết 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 chưa ลายคนเขาก็บอกว่าเป็นยังคือมากินแต่ตำสศพมาแฉะเนาะใครก็กินคือกันแล้วตำสศพบอกนั่นยก่อนเขาบอกใอกห้าาามากินแต่ตามใครก็บอกความมากินแต่ตำสศพแกงละไม่ของวปุ้จ้ะส้มตำไปซื้อเพิ่นมา บ่หอร่อยนะเกือบหอร่อยนหอร้อยใบอย่างแท้ทุกคนย่งตะการไหะปูอเพ็ดไลวันนี้ควบบไใช้เนาะแสิริก็กำลังมาแต่ยามตเออมาแต่เน พ่อบอกเพื่อนว่าเพื่อนมาหอดแล้วกันให้มันไปซื้อตำสมเนาะเพราะว่าให้มันสวงนะทุกคนสวงใครเนี่ยพุทธคําเส็บเนาะพอมาพูดแบบนี้คืออะเว้ยคือคือว่าอะไรคือบีบะโอ้ยคือจะบอกคือจะว่าดิคือ มันต้ำๆไหมต้ำคับชุ้มกัวไอ้คือคือบดเขาต้องมีให้เลือกอันนึงก็เห็นหน่อยคำดีสิกินหน่อยนี่มันก็ชิกินอ่ะตัวเจ้าทายขวัยเองเผ็ดได้สิริมากกินแต่ะต้ำสมเลย กินเต็มสมบูรณ์กมื๊งเหมือขาดบรายนะาะมักกินแบบเขาเคยกินแต่แต่จะขาดบรายแอบร้ายทุกคนอขอบใจทุกคนเด้อที่เขามาหาคลิปเอเขามาหาส้มขีบ่เบาเข้าไปเนาะตอนนี้อาการไรเข้าไปก็ดีขึ้นแล้วปกติแล้วเนานะเดือนเนาะปกติแหลต่ต่นนี้ยังมีไออยู่บางส่วนหน่อยนึงเนาะบางใช่ป่ะไอ้เฉลี่ยกับ ตอนเพิ่นไข่กะยายเฉลี่บุเป็นยังโชคดีไปเนาะือว่าเขาบอกหอยทนทานุนะคะใช่ปะโบไข่โบนาำเมาก่อยเห็นดิยายเฉลี่บุบริจิตไขน่นำคำไว้เนาะือว่าแปลบ<ก>่พี่น้องสบายพี่เนาะโชคดีไปแปลบยล่ยายเฉลี่บเป็นคนกินไล่ไยแต่โบตุ๋ยเนาะขั้นขื่นกับขื่นทองน้อยหนึ่งขั้นหุ่นหน่อยเ,อเขาว่าย่างกิน,นบริไล ทน่นว่ากินเขาจากนี่ชีถวยมันนี่กินกินเขาโบอีมเขาว่าโอ้ยังกินลายแฮะที่เกินมันจนแบบผัลแลวแรกกินลายม,ลมูน้ำกันเนาะเขากินถวยนน้อยเขาก็ออีมแต่ยายสลีกินโบอีมจกินแําเขาอีมแล้ว<ม>บบแบบเขาเป็นคนกินลายโบหรือว่ายังไงเนาะ คือลายแต่กับบตัวอีแปลงอัน้นพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เขามากะจะมาพากพี่น้องไว้เพลินจมเด้อมาถ่ายอบพเดตซื้อน้อว่าเข้ามาอยู่ปากเซฟเป็นอย่งไน่แน่เนาะก็เก่าเนาะจะน้อยหายยายสิริดากถวยเด้อกินยังไม่ได้โตมีบ่อันนั้นพี่น้องพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองเบาหุ่มใบในเด้อพี่น้องไก่เข้าว่าไก่สิคอนเข้มเข้าหมักแบบชิงกันฮะผิดกัน หมูห้อยแบบหมักผิดกันและเที่ยงก็แล้วสองคนค่ะหมูหอยติดตามเอาตลอดได้ติดตามจนจบดีเนาะพี่น้องเอ้พอกันคลิปน้าซะบ๊ายบายโอขอบใจพี่น้องจะขามโฆษณาทำไว้ใดทุกคนกำลังใจอยู่ในโฆษณาใดทุกคนไปใดไหน